ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหาร ท่านผู้ทรงคุณวุฒิและวิทยากร ผู้เข้าร่วมประชุมและสื่อมวลชนที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งของการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาไทยที่มีความสำคัญมากต่อประเทศชาติ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานในการกล่าวเปิดการประชุมทางวิชาการ การวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 17 หัวข้อคือการพลิกโฉมการศึกษาไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปกติเราจะจัดทุกปี แต่ว่าระยะหลังนี้เราจัดทุกๆ2ปี เพราะฉะนั้นเนื้อหาก็จะแน่นมาก แล้วก็มีความเข้มข้นมาก งานวิจัยต่างๆที่ส่งเข้ามาก็มีจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการสัมมนาครั้งนี้จึงเป็นการที่เปิดเวทีให้กับผู้ที่สนใจทางการศึกษา ได้มารับฟัง ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นงานวิจัยต่างๆ อย่างท่วมท้น หลากหลาย มากมาย ซึ่งดิฉันคิดว่ามีข้อมูล มีความรู้ มีวิชาการแน่นเอียดว่าอย่างนั้นเถิดนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม การศึกษามีความสำคัญต่อประเทศชาติมาก ดิฉันอยากจะเริ่มต้นว่าการศึกษาคือความมั่นคงของชีวิต การศึกษาคือความมั่นคงของครอบครัว การศึกษาคือความมั่นคงของชาติ ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษา มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างคนที่มีสมรรถนะสูงในอนาคต จึงเป็นหัวใจสำคัญในการนำพาประเทศให้ก้าวข้ามวิกฤตต่างๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกสมัยนี้เป็นโลกที่เราเรียกว่าสมัยยุคดิจิทัล หรือว่าประเทศไทย 4.0 หรือศตวรรษที่ 21 แล้วแต่จะเรียก แต่อย่างไรก็ตามการศึกษาของทุกรุ่นทุกวัยแม้กระทั่งปฐมวัย ปฐมมัธยมจนถึงมหาวิทยาลัย และตลอดชีวิตจึงเป็นเรื่องที่มีความสลับซับซ้อน มีความเข้มข้น มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาพูดคุยกัน แต่อย่างไรก็ตามในการจัดสัมมนาครั้งนี้อย่างน้อยที่สุดเราจะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติ 2566 ถึง 2580 อันนั้นเป็นประการที่ 1 และแผนพัฒนาประเทศในปี 66 ถึงปี 70 อันนั้นเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 จุดหมายที่สำคัญก็คือการพัฒนากำลังคนของประเทศที่มีสมรรถนะและสอดคล้องกับความต้องการของประเทศ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วการสัมมนาครั้งนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องครอบคลุมเนื้อหาและทิศทางให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกและของประเทศเรา ดิฉันอยากจะเริ่มว่าโลกเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากสิ่งต่างๆที่คาดคิดไม่ถึงจำนวนมากและถาโถมเข้ามาโดยที่เรายังไม่ได้ตั้งตัว อย่างเช่นโควิด-19 หรือการถดถอยของเศรษฐกิจของบ้านเมืองในทุกๆด้าน มีผลกระทบกับการศึกษาและแรงงานของคนไทยมาโดยตลอด การเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและอยู่ต่อเนื่อง 2-3 ปีของโควิด-19 จึงกระทบการศึกษาและแรงงานในการผลิตแรงงานของประเทศเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็หันมาที่จะสนใจว่าการศึกษาต่อจากนี้ไปจะต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี IT เข้ามาช่วยเพื่อพัฒนาการศึกษาที่มีคุณภาพดิฉันอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ เทคโนโลยีมิได้มาวันนี้พรุ่งนี้อย่างรวดเร็ว ต้องมีการเตรียมการ เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าจะต้องใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาช่วยในการศึกษาจึงไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้หรือปีนี้ปีหน้า จะต้องมีการเตรียมการและเข้าใจก่อนว่าการที่จะให้คนไทยได้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพ เราเห็นตัวอย่างโควิด-19 เราพบว่านักเรียนทั้งประเทศมีประมาณ 20% เท่านั้นเองที่มีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ ทั้งๆที่กระทรวงศึกษาธิการมีถึง 5 ออนในช่วงโควิด แต่มีเพียง 20% ของนักเรียนที่สามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีก 80% ไม่มีความสามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ จึงจะต้องใช้ on air ซึ่งเป็นโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่ทุกๆคนอยู่ที่บ้านที่มีโทรทัศน์ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ตาม 8 สาระวิชาของหลักสูตร บ้านใครไม่มี ดิฉันชอบใจมากที่เด็กไปเรียนที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะเขามีโทรทัศน์เครื่องใหญ่ ก็ไปรวมตัวกันที่นั่น แล้ว on air เนี่ยนะคะ สามารถเรียนย้อนกลับไปกลับมา สามารถที่จะทบทวนวิชาการต่างๆได้ และในตอนท้ายเนี่ยนะคะ ก็ยังมีสอนวิชาชีพ วิชาอาชีพ วิชาชีวิต ศิลปะวัฒนธรรมหลังบ่าย 3 โมง เพราะฉะนั้นจึงเป็นสองหนทางที่มีคนใช้มากในช่วงโควิด สำหรับ onsite นั่นก็เรียนไม่ได้แล้ว On Demand และ On Hand ซึ่งก็มีน้อยมากที่จะสามารถใช้ได้ ดิฉันกลับมาที่ออนไลน์ 20% มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเรียกว่า Smart Device ที่จะเรียนหนังสือได้ นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีอุปกรณ์ที่จะเรียนออนไลน์ได้ ประการที่ 1 ประการที่ 2 จะต้องมี Wi-Fi Wi-Fi นี้อาจจะมาได้2ทาง คือซื้อเองหรือรัฐบาลให้ อันที่ 3 ทุกๆสาระหรือที่เรียกว่าคอนเทนต์จะต้องเป็นดิจิทัล ซึ่งก่อนโควิดสาระทุกอย่างไม่ได้เป็นดิจิทัล อยู่ในกระดาษทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะมีหลักสูตร สมมุติว่า100เล่ม 200 เล่ม มันอยู่ในกระดาษ การจะเรียนออนไลน์ หลักสูตรวิชาการเหล่านั้นจะต้องเปลี่ยนเป็นดิจิทัล จึงจะเรียนออนไลน์ได้ การเปลี่ยน100เล่มหลักสูตรเป็นออนไลน์ก็ใช้เวลา อันที่ 4 คุณครูจะต้องมีความสามารถพิเศษในการใช้เทคโนโลยีออนไลน์และ digital content เพราะฉะนั้น 4 ปัจจัยนี้จึงจะทำให้เด็กนักเรียนเรียนออนไลน์ได้ อันนี้เป็นโจทย์ที่ดิฉันอยากจะฝากทั้งผู้วิจัยทั้งคุณครูและผู้บริหารไว้เป็นเบื้องต้นว่าเราอยากเห็นเด็กของเราเรียนออนไลน์ใช้เทคโนโลยี แต่เราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเพียงพอ เราไม่มี Wi-Fi ไม่มีเงินเพียงพอ ไม่มีคอนเทนต์ที่เป็นดิจิทัลเพียงพอ และไม่มีครูที่มีความรู้เพียงพอที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้สอน เพราะฉะนั้นอยากจะให้ผู้วิจัยและผู้บริหารทุกๆคนหันไปสนใจหาเครื่องไม้เครื่องมือให้เด็กทุกคนให้ครบซะก่อน นักเรียนของกระทรวงศึกษาธิการขณะนี้มี 1,400,000 คนที่ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ แม้เราจะพูดให้ไพเราะอย่างไรและอยากแค่ไหนก็ตาม ในเมื่อเริ่มต้นไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีคอนเทนต์ดิจิทัล ไม่มีครูที่เก่งทั้ง 4 ประการนี้ทุกคนก็เรียนไม่ได้ เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของทุกๆคนนะคะ แล้วเราต้องการลดความเหลื่อมล้ำด้วย จึงเป็นโจทย์อันแรกเลย จะต้องระดมความคิดระดมทุนเพื่อจัดอุปกรณ์เหล่านี้ให้เด็กทุกๆคนมีอุปกรณ์เพื่อเรียนออนไลน์ได้ ทุกๆคนอีก 1,400,000 คนค่ะ คณะกรรมการ coding แห่งชาติได้มีนโยบายรณรงค์ให้พี่เก่าให้นักเรียนเก่าซื้อของซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้เพื่อให้โรงเรียนนักเรียนรุ่นน้องของเขามีเครื่องไม้เครื่องมือครบแต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ตามวัตถุประสงค์ทุกอย่างนี่คือโจทย์ข้อแรกเลยนะคะ อย่าพูดแต่ว่าใช้เทคโนโลยีในการเรียนการสอนเพื่อคุณภาพไม่มีอะค่ะ ยังไม่ได้ แล้วลดความเหลื่อมล้ำก็ยังไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นโจทย์อันที่หนึ่ง อันที่สอง การสัมมนาครั้งนี้ตาม UN ที่เคยจัด Transforming Education Summit หรือที่เราเรียกตัวย่อว่า TES 2022 ประเทศไทยได้ไปนำเสนอแล้วก็สัญญาว่าจะทำการศึกษาใน 5 ด้านด้วยกันที่ TES 2022 ก็คือการฟื้นฟูการเรียนรู้หลังสถานการณ์โควิด-19 อันนั้นประการที่ 1 ประการที่ 2 ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และการเปลี่ยนแปลงของโลก อันที่ 3 ลงทุนด้านการศึกษาภาครัฐ 4. การผลิตและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ และ 5. การพลิกโฉมการศึกษาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล นี่แหละค่ะ พลิกโฉมการศึกษาด้วยดิจิทัล โดยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่มีปัจจัยครบ 4 อย่าง ท่านเรียนไม่ได้ค่ะ แต่ต่อมาทางสภาการศึกษาและวงการการศึกษาของไทยได้เพิ่มอีกข้อหนึ่งคือการลดความเหลื่อมล้ำ เพราะฉะนั้นการสัมมนาครั้งนี้จึงครอบคลุมทั้งหมด 6 ด้านด้วยกัน แล้วก็ดิฉันเชื่อว่างานวิจัยของ นักวิจัย ผู้มีคุณวุฒิทางด้านต่างๆ ที่จะได้พูดในการสัมมนาครั้งนี้ คงจะให้ความรู้หลากหลาย จนท่าน อาจจะต้องแยกแยะ ว่าท่านสามารถทำอะไรได้ก่อนหน้าหลัง คงไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างที่มีการนำเสนอได้ แต่ ในขณะเดียวกันกระทรวงศึกษาธิการเองก็ได้มีโครงการเล็กๆทำให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี coding สามารถบูรณาการ 8 สาระวิชา ครบถ้วนทุกสาระ เป็นเป้าหมายของการศึกษาโลกด้วยซ้ำไป ดิฉันได้ไปประชุม Forum for World Education โดยที่มี 17 ประเทศรวมตัวกันตั้งเป็น Forum for World Education เป้าหมายของการศึกษาโลก ซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะเห็นคือ 1. การศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม จะต้องเรียนอย่างสนุกสอนอย่างสนุกค่ะ นั่นหมายความว่าเด็กได้เรียนสิ่งที่เขาอยากเรียนและสิ่งที่เขาสนใจที่จะเรียนนะคะ 2. ระหว่างเรียนมีรายได้ 3. จบแล้วมีงานทำเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทันสมัยแข่งขันได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้ง 4 ประการนี้ก็คงจะสอดคล้องกับเป้าหมายของการสัมมนาครั้งนี้อย่างแน่นอน ชีวิตคนถ้าเรียนสนุกมีรายได้มีงานทำเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ทันสมัยแข่งขันได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ย่อมเกิดความสมบูรณ์ใน ในชีวิตต่อจากนี้ไป เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝาก ผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนช่วยหันมาสนใจว่าสถานศึกษาทั้งหมดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นทางการหรือเรียนที่บ้านหรือแม้กระทั่งกศน.ก็ตาม ย่อมจะต้องทำให้คนเรียนเรียนอย่างสนุก ระหว่างเรียนมีรายได้จบแล้วมีงานทำแข่งขันได้ อย่างนี้ก็มีความสุขและมีชีวิตที่ดีแล้วค่ะ เรื่องต่างๆที่จะนำเสนอในการสัมมนาครั้งนี้จะมีตัวอย่างที่สามารถปฏิบัติได้ ซึ่งดิฉันเชื่อว่าตรงนั้นเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง ที่เรามุ่งเน้นไปที่สมรรถนะ การที่หลักสูตรเรายังเน้นที่สาระ ไม่ได้มีความหมายหรือไม่ใช่อุปสรรค ที่จะทำให้เราเรียนอย่างสมรรถนะไม่ได้ หลักสูตรยังเน้นสาระอยู่ก็ตาม แต่การเรียนการสอนปรับเปลี่ยนไปเป็นเรียนอย่าง Project Based Learning หรือ Active Learning คือการลงมือทำในสิ่งที่เรียนที่เมืองจีนนะคะ ทุกๆชั่วโมงที่เรียนจะไม่เรียนเต็มคาบ เรียนประมาณ 40 นาที ส่วนที่เหลืออีก 10 นาที เขาบอกให้นักเรียนไปคิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เรียนไปแล้วจะแก้ปัญหาหรือลดภาระของครอบครัวได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้แล้วนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ลดภาระของพ่อแม่เป็นเบื้องต้น เช่น เด็กชั้นประถมอ่านออกเขียนได้บวกลบคิดเลขได้แล้ว ต้องให้เด็กไปบอกกับพ่อแม่หรือคิดว่าจะช่วยพ่อแม่หนูอ่านออกเขียนได้หนูบวกลบได้แล้วหนูทำบัญชีให้แม่เอาไหมคะ อย่างนี้เป็นต้นหรือหนูทำบัญชีรายจ่ายของหนูเองเพื่อจะได้ให้แม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายของหนูและครอบครัวเป็นอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นการเรียนที่เรียกว่าสมรรถนะค่ะ ทั้งหมดที่พูดมานี้ก็อยากจะบอกกับผู้เข้าร่วมประชุมนะคะว่าการพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัลหรือสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องคิด ทุกอย่างให้รอบคอบและสามารถปฏิบัติได้ไม่ใช่แต่ในทฤษฎีเท่านั้นเอง ตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนำเสนอในการประชุมครั้งนี้ก็มีการปฏิบัติ แต่ว่ากระทรวงศึกษาธิการเองก็มีโครงการที่เราเรียกว่า โครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีต คือ ให้เด็กชั้นประถมมัธยมสามารถบูรณาการ ใช้ coding และวิทยาศาสตร์บูรณาการ 8 สาระวิชาโดยใช้เกษตรเป็นแกนในการบูรณาการ อันนี้มีอยู่ประมาณ 600 กว่าแห่ง สามารถที่จะเรียนรู้สัมผัสได้ดูได้ อยากจะให้ลองศึกษาหรือสมัครมาเป็นสมาชิกของโครงการอัจฉริยะเกษตรปราณีตค่ะ เด็กเรียนสนุกมาก ระหว่างเรียนมีรายได้ จบแล้วมีงานทำแล้วแข่งขันได้ คุณภาพชีวิตก็ดีค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว เป้าหมายของการศึกษาพลิกโฉมการศึกษาไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้สาระแล้วนำมาปฏิบัติจนเกิดผลให้มีรายได้ มีอาชีพ แข่งขันได้ มีความสุขในชีวิตค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่ร่วมเสียสละเวลามาประชุมกับ พวกเราในวันนี้ โดยเฉพาะสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาที่ได้จัดการประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นเวทีทางวิชาการในการนำเสนอผลงานวิจัยทางการศึกษา เผยแพร่องค์ความรู้ที่ได้จากวิจัยและจากตัวอย่างปฏิบัติของผู้วิจัยและของกระทรวงศึกษาธิการ และก็ยกย่องส่งเสริมขวัญกำลังใจให้แก่ผู้วิจัยในการสร้างผลงานที่มีคุณค่า ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนการใช้งานวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรมและแบบปฏิบัติที่ดี ดิฉันขอเน้นย้ำว่าแบบปฏิบัติที่ดี ทางการศึกษาที่จะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษา พัฒนาประเทศให้คนไทยมีอาชีพมีความสุข และมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไปค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดประชุมทางวิชาการ การวิจัยทางการศึกษาระดับชาติครั้งที่ 17 การพลิกโฉมการศึกษาไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และขอให้การจัดงานครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความราบรื่น สำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอให้ทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาการสร้างคนได้บุญได้กุศล และทำให้ชีวิตของท่านเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ